โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Brawl Stars เช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ผมจะมาใช้ใช้ตัวที่มีชื่อว่า Belle นั่นเอง เป็น skin ของ Dragon Belle นะครับ มา เรามาลองกันเลย โอเค เออเอาหมวดไหนดีนะ น็อกเอาท์ดีกว่าทุกคน ว่าน็อกเอาท์มันกว่า โอเค รอผู้เล่นมานะฮะ โอเค สิบคนแล้ว มา เป็นอันนี้เป็นอัปเดตของซามูไรครับ มี skin ใหม่เข้ามาด้วย มา อืม โดนไหม ไม่โดน โอเค สวยเพื่อน ตายไปคนหนึ่งแล้ว อืม ตัวยิงไกลเหมือนกัน อืม นี่ไง <laughs> โดนดิ ระยะไกลนะเว้ย ทุกคนดูระยะดิแบบอย่างไกลอ่ะ นี่ไง เราค่อยๆต้อนไป ต้อนไป อืม สวย เหลือแค่ตัวแข็งแกร่งตัวเดียว มันจะไปยากอะไรนะ อ่า รวมกันเป็นหนึ่ง อืม นี่มัน ดักไว้ ดักไว้ สวย มา โอเค ฝั่งเขาตายก่อน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี อืม มา มากระโดด กระโดดมา อุ้ย โอ้โห สวย โดน สวย สวยเพื่อน <laughs> โดนแผน <laughs> เรียบร้อย ชนะไปแบบง่ายดาย เอาโซโล่ดีกว่าทุกคน มา โซโล่นี่คนเล่นเยอะนะทุกคน แป๊บเดียวก็โหลดด่านมาแล้ว